บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศสำหรับกลุ่มตกหล่นอยู่ที่ประมาณ 6.8 ล้านครัวเรือน ตอนนี้ทางธนาคารธกส ได้มีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะข้อมูลได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จึงขอแจ้งกำหนดการในการโอนเงินคือวันนี้เริ่มโอนตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น 77 จังหวัดโอนเพิ่มอีกอยู่ที่ประมาณ 6.8 แสนครัวเรือนค่ะ เงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท มาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีจังหวัดไหนที่มีการโอนแล้ว เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และวันนี้ข่าวดีนะคะสำหรับที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่มีการตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ที่ดินภบท5ที่หลายคนรอคอยในการจ่ายเงิน เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาบางส่วนและทยอยโอนแล้ว มีจังหวัดอะไรบ้าง เพิ่มเติมอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้เฮกันจริงๆนะคะ
ต้องบอกว่า
ซึ่งวันนี้ก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามา ว่าธกส.มีการโอนเงินแล้วในหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นครสวรรค์นะคะ และที่ดินภบท5ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่หลายคนรอคอย รวมไปถึงการจ่ายเงินทั่วประเทศ 77 จังหวัด ตรวจสอบสถานะการโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารธกส.ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของเว็บไซต์นะคะ http://chonko.inbac.com หรือจะตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile A-Mobile Connect หรือว่า LINE ต่างๆก็ได้นะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญค่ะตรวจสอบเช็คสิทธิ์ในการโอนเงินทั่วประเทศเลย พี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าเงินเข้าแล้วก็สถานะเปลี่ยนเป็นสำเร็จอันนี้รอการโอนเงินแล้วก็กดเงินได้ที่ตู้ ATM ของทางธนาคารธกส.และที่สำคัญค่ะ ใครที่อยู่ระหว่างการดำเนินการไม่ต้องตกใจ รอการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.และบางส่วนนะคะ ที่ดินที่เป็นภบท5ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่หลายคนรอคอย ตอนนี้บางคนได้รับการโอนเงินแล้วอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะ และใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหารยโสธรบุรีรัมย์นะคะ หรือแม้กระทั่งสระแก้วค่ะ ตอนนี้มีการแจ้งสถานะการโอนเข้ามารวมไปถึงเพชรบูรณ์แล้วก็หลายๆจังหวัดสกลนคร อุดรธานีนะคะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนามากๆเลยค่ะ ใครที่รับฟังคลิปนี้อยู่ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะ ยินดีด้วยคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ